ในจังหวัดอุทัยธานี มีป่าห้วยขาแข้งที่ขึ้นชื่อเรื่องความงดงามของธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพ แต่ก็มีเรื่องเล่าลึกลับเกี่ยวกับผีหญิงสาวในป่าแห่งนี้ ผู้คนในท้องถิ่นเชื่อว่าเธอเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตในป่าหลังจากถูกคนรักทิ้ง เธอมักปรากฏตัวในเวลากลางคืนพร้อมเสียงร้องไห้ที่แสนเศร้า นักท่องเที่ยวและนักสำรวจธรรมชาติกลุ่มหนึ่งได้ยินเรื่องราวนี้และตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังป่าห้วยขาแข้งเพื่อพิสูจน์ความจริง พวกเขามาถึงป่าในช่วงบ่ายและตั้งแคมป์ใกล้กับลำธารเล็กๆ ในตอนเย็น พวกเขาเริ่มเดินสำรวจป่าและเก็บภาพธรรมชาติ เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงค่ำคืน พวกเขากลับมาที่แคมป์และจุดไฟเพื่อทำอาหารเย็น ขณะที่พวกเขานั่งพูดคุยกัน เอิร์ดได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ดังมาจากทิศทางของลำธาร เอิร์ดชี้ให้เพื่อนๆฟัง และทุกคนเงียบเพื่อฟังเสียงนั้น เสียงร้องไห้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ฟิล์มเสนอว่าอาจจะมีใครบางคนต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาจึงตัดสินใจเดินไปตามเสียงร้องนั้น เมื่อพวกเขาเดินไปถึงลำธาร พวกเขาเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาวนั่งอยู่ริมลำธาร เธอมีใบหน้าที่เศร้าและน้ำตาไหลอาบแก้ม มายพยายามเข้าไปพูดคุยกับเธอ คุณเป็นใคร ทำไมถึงมานั่งอยู่ที่นี่ หญิงสาวหันมามองมายด้วยสายตาเศร้าและพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ฉันถูกทิ้งให้อยู่ที่นี่ ฉันไม่มีที่ไป ไม่มีใครต้องการฉันอีกแล้ว เอิดพยายามเข้าไปใกล้เธอ แต่ทันใดนั้นเอง หญิงสาวก็หายตัวไปในอากาศ กลุ่มนักท่องเที่ยวรู้สึกขนลุกและรีบกลับไปที่แคมป์ ขณะที่พวกเขากำลังนั่งพูดคุยกันถึงสิ่งที่เห็น พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของพวกเขา เอิดเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่รอบๆตัวพวกเขา ฟิล์มเสนอให้พวกเขาอยู่ใกล้กันและสวดมนต์เพื่อความปลอดภัย ขณะที่พวกเขากำลังสวดมนต์ เสียงร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้ง และเงาของหญิงสาวปรากฏขึ้นที่ขอบป่า เธอยืนอยู่ที่นั่นมองพวกเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด นัทตัดสินใจพูดกับเธอ เรามาที่นี่เพื่อช่วยคุณ ถ้าคุณต้องการอะไรบอกเราได้ เราจะทำให้คุณได้พบความสงบสุข หญิงสาวมองนัทและพูดว่า ฉันต้องการเพียงแค่การอภัยและส่วนบุญส่วนกุศล เพื่อให้ฉันได้ไปสู่ที่ที่ดีกว่านี้ กลุ่มนักท่องเที่ยวตัดสินใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหญิงสาวในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขากลับไปที่หมู่บ้านใกล้เคียง และขอให้พระสงฆ์มาทำพิธีที่แคมป์ของพวกเขา ในเช้าวันถัดมา พระสงฆ์มาทำพิธีสวดมนต์และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณของหญิงสาว ขณะที่พิธีดำเนินไป หญิงสาวปรากฏตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอมีรอยยิ้มบนใบหน้าและพูดว่า ขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยฉัน ตอนนี้ฉันสามารถไปสู่ที่ที่สงบสุขได้แล้ว หลังจากพิธีเสร็จสิ้น วิญญาณของหญิงสาวก็หายตัวไป และบรรยากาศในป่าก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง กลุ่มนักท่องเที่ยวรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ช่วยวิญญาณให้พบกับความสงบสุข เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นที่เล่าขานและเป็นบทเรียนให้กับคนรุ่นหลังในการให้ความสำคัญกับการทำบุญและการอภัย